เรื่องราวเริ่มที่หุบเขาลึกลับที่มีชื่อว่าหุบเขากินคนที่ตั้งอยู่ในป่าที่ไม่มีใครรู้จัก เมื่อนานมาแล้วในป่าที่ไม่มีใครรู้จักมีหุบเขาลึกลับที่มีชื่อว่าหุบเขากินคน หุบเขานี้มีสัตว์ประหลาดที่กินคนเป็นอาหาร แต่ไม่มีใครเห็นสัตว์ประหลาดนั้นมาก่อน และไม่มีใครรอดชีวิตจากหุบเขานี้มาบอกเล่า วันหนึ่งมีกลุ่มนักผจญภัยสี่คน เข้ามาในหมู่บ้าน พวกผมเป็นนักล่าสมบัติมาจากในเมือง มีประสบการณ์อยู่ต่างประเทศหลายปี ได้ยินเรื่องหุบเขากินคน อยากจะได้พรานฝีมือดีสักคนนำทางขึ้นเขา ชายท่าทางเป็นผู้นำพูดกับคนในหมู่บ้าน ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านพูดว่า ในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครรับงานนายพรานเก่งๆหลายคนเข้าไปในหุบเขากินคน ไม่มีใครได้กลับออกมาเลย มันเป็นป่าอาถรรพ์นะคุณ ผู้คนในหมู่บ้านกระซิบกระซาบกัน พูดถึงหุบเขานี้ บอกกันว่าเป็นดินแดนแห่งความตาย ไม่มีใครที่เข้าไปแล้วออกมาได้ แต่มีพรานคนหนึ่งชื่อยอด เคยเป็นทหารเก่งมาก อยู่ถัดไปอีกสองหมู่บ้าน ผมได้ยินว่าเขาต้องการเงินมาใช้หนี้นอกระบบให้กับน้องสาว ไม่แน่ เขาอาจรับงานนี้ก็ได้ กลุ่มนักล่าสมบัติพากันมาที่บ้านนายพรานยอด คุณยอดอยู่ไหมครับ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรกับผมครับ สวัสดีครับคุณยอด ผมชื่อสมชาย เป็นหัวหน้าทีมผจญภัย พวกผมต้องการเข้าไปในหุบเขากินคน อยากให้คุณยอดช่วยเป็นนายพรานนำทางให้หน่อย ยอดมีท่าทางลังเล ชายผู้นำกลุ่มรีบเสนอเงินก้อนโตให้กับพรานยอดทันที หลังจากได้ปรึกษากัน พรานยอดตัดสินใจที่จะนำทางไปสำรวจหุบเขากินคน พรานยอดเตรียมตัวเองด้วยอุปกรณ์เพียงเล็กน้อย และเดินทางพากลุ่มนักผจญภัยเข้าไปในหุบเขากินคน หุบเขากินคน ตั้งแต่ทางขึ้นหมอกปกคลุมยอดเขาสูงชัน บดบังทุกสิ่งในหุบเขาที่อยู่เบื้องล่าง เมื่อเข้าไปใกล้หุบเขามากขึ้น ทุกคนรู้สึกถึงบรรยากาศที่อึดอัด อากาศเย็นยะเยือก เสียงนกร้องเงียบหายไป เหลือเพียงความเงียบงันที่น่าขนลุก พวกเขากลืนน้ำลายลุยต่อไป กลุ่มนักผจญภัยเดินเข้าไปในหุบเขาลึกลับ ทุกก้าวเดินที่เขาเดินเป็นเสียงดังในความเงียบป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้กลับเงียบวังเวงราวอยู่กลางทะเลทราย นานทีจะได้ยินเสียงนกร้องน่ากลัวมาแต่ไกล ทางเข้าหุบเขากินคน มีสะพานไม้ทอดยาวข้ามแม่น้ำ เป็นสะพานที่เก่าแก่ พร้อมที่จะพังทลายได้ทุกเมื่อ สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานมรณะ มีเรื่องเล่าว่าในแม่น้ำมีสัตว์ประหลาดยักษ์ดึกดำบรรพ์คอยดักจับคนที่ข้ามสะพานกินเป็นอาหาร ในขณะที่นักล่าสมบัติพากันเดินข้ามสะพานอยู่นั้น ทันใดนั้นมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่มหึมาคล้ายกับงูยักษ์แต่มีสี่หางเหมือนกับหนวดปลาหมึกโผล่พรวดขึ้นมาจากแม่น้ำ มันใช้ปากที่มีฟันแหลมคมเหมือนกับฟันของปลาฉลาม จับชายหนุ่มที่เดินอยู่ข้างหลังกินเป็นอาหาร พร้อมกับส่งเสียงร้องคำรามน่ากลัวก้องดังไปทั่วทั้งขุนเขา ทุกคนตกใจมาก ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นสัตว์แบบนี้มาก่อน งูน้ำยักษ์สี่หางไล่ตามพวกกลุ่มนักล่าสมบัติเมื่อตั้งสติได้ต่างพากันวิ่งหนีจนสุดชีวิต หลังจากข้ามฝั่งมาได้ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงหมาป่าเห่าหอน เสียงกรีดร้องแหลมคม เสียงนั้นมาจากไหน พวกเขามองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นอะไรเลย ใจเต้นรัว เริ่มกลัว พรานยอดเดินทางต่อไปอย่างระมัดระวัง เขาสังเกตเห็นว่าต้นไม้ในหุบเขานี้ล้วนตายแล้ว ใบไม้ร่วงหล่นเผยให้เห็นกิ่งก้านที่แห้งกรัง ต้นไม้บางต้นมีรอยเล็บสัตว์ขนาดใหญ่ มันเป็นภาพที่น่าสยดสยอง ในที่สุดเขาก็มาถึงใจกลางหุบเขา ที่นี่เขาพบกับกองกระดูกมนุษย์มากมาย กองกระดูกเหล่านั้นขาวโพลนเรียงรายอยู่บนพื้นดิน มันเป็นหลักฐานที่น่ากลัวของอันตรายในหุบเขานี้ พรานยอดพูดว่า รู้สึกเหมือนมีอะไรจ้องมองพวกเราอยู่ เมื่อหันไปมองรอบๆก็ไม่เห็นอะไรเลย รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในหุบเขานี้ หาทางออกไม่เจอ ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงนั้นดังมาจากทางด้านหลัง เขาหันขวับไป มองเห็นเงาดำขนาดใหญ่มากมาย กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหา กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหา ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา น่ากลัวสุดพรรณนา สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายหมาป่าตัวใหญ่เท่าวัว ฟันแข็งเหมือนเหล็กกล้า กระจุกขนยาวบนหลังเรืองแสงในที่มืด เหมือนกับว่าพวกมันมาจากโลกปีศาจ กลุ่มนักผจญภัยกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว พวกเขาพยายามวิ่งหนี แต่สัตว์ประหลาดนั้นเร็วมาก พวกมันตะปบเขาลงบนพื้น รู้สึกถึงกรงเล็บแหลมคม ทิ่มแทงเข้าที่เนื้อหนัง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้เหลือพรานยอดกับหัวหน้าทีมที่ชื่อสมชายที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาทั้งสองคนมือซ้ายถือคบไฟ มือขวาถือมีดไว้ป้องกันตัว ฝูงสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายไม้ป่าตัวใหญ่เท่าวัว หายตัวกลัวไฟ มันพากันยืนล้อมทั้งสองคนไว้ เสียงเห่าโหยหวนกับท่าทางที่น่ากลัว ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงแทบจะหลุดออกมาข้างนอกด้วยความหวาดกลัว พรานยอดพาสมชายหนีเข้าไปในถ้ำเขารู้สึกถึงพลังชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากถ้ำนี้พวกสัตว์ประหลาดไม่ได้ตามเข้ามาพวกมันกำลังกลัวบางอย่างที่อยู่ในถ้ำพวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะพี่สมชายทั้งสองคนรวบรวมความกล้าหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินเข้าไปในถ้ำ ถ้ำนั้นมืดมิดเขาใช้คบไฟส่องทางเขาเห็นภาพวาดบนผนังถ้ำภาพวาดเหล่านั้นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของหุบเขากินคนนานมาแล้วหุบเขานี้เคยเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ผู้คนอาศัยอยู่อย่างสงบสุขแต่แล้ววันหนึ่งความชั่วร้ายก็มาเยือนปีศาจร้ายเกิดขึ้นหลังจากมีหินลูกไฟตกลงมาจากท้องฟ้าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในหุบเขาเกิดการกลายพันธุ์มันกินผู้คนเป็นอาหารอาวุธธรรมดาไม่สามารถทำร้ายมันได้ผู้คนหวาดกลัวพยายามหาทางกำจัดสัตว์ประหลาดร้ายในที่สุด ช่างเหล็กฝีมือดีที่สุดในหมู่บ้านได้นำหินดาวตกมาสร้างมีดดาบยาวได้เล่มหนึ่งพวกเขาเรียกดาบพิเศษนี้ว่าดาบเหล็กไหลชายหนุ่มผู้กล้าหาญถือดาบเหล็กไหลนำคนในหมู่บ้านอาสาที่จะปราบสัตว์ร้ายพวกเขาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดร้ายอย่างดุเดือดเป็นเวลาถึงเจ็ดวันจนเหนื่อยล้าในวันที่เจ็ดงูยักษ์ตัวใหญ่เท่าช้างความยาวร้อยเมตรปรากฏตัวขึ้นมันพ่นพิษกลายเป็นหมอกพิษปกคลุมทั่วทั้งหุบเขาทุกคนที่เข้าไปในหุบเขาจะถูกหมอกพิษฆ่าตายสุดท้ายชาวบ้านที่เหลือพากันอพยพหนีออกจากหุบเขาพรานยอดพูดกับหัวหน้าทีมนักล่าสมบัติที่ชื่อสมชายว่าพวกคุณกำลังตามหามีดดาบเหล็กไหลในตำนานใช่ไหมครับ ใช่แล้วพรานยอดพวกเรามาที่นี่เพื่อตามหามีดเหล็กไหลในตำนานแต่คิดไม่ถึงว่าจะพบกับเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้สมชายพูดออกมาอย่างรู้สึกผิดที่ลูกทีมต้องมาตายกันหมดพรานยอดเดินเข้าไปในยังใจกลางถ้ำที่นั่นเขาพบแท่นหินบนแท่นหินมีมีดดาบเหล็กไหลวางอยู่พรานยอดเดินเข้าไปหยิบมีดวิเศษขึ้นเขารู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่แผ่กระจายออกมาจากตัวดาบทันใดนั้นพรานยอดได้ยินเสียงกรีดร้องของสมชาย เขารีบวิ่งออกไปดูเขารู้สึกตกใจงูยักษ์ขนาดใหญ่ตัวเท่าช้างยาวกว่าร้อยเมตรกำลังอ้าปากกินสมชายเป็นอาหาร พรานยอดรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเขาหยิบดาบวิเศษขึ้นมาแล้ววิ่งเข้าหางูยักษ์งูยักษ์เห็นพรานยอดมันคำรามด้วยความโกรธพรานยอดใช้ดาบเหล็กไหลฟาดฟันใส่งูยักษ์งูยักษ์นั้นรู้สึกเจ็บมันพยายามโจมตีพรานยอดแต่พรานยอดหลบหลีกหนีได้ทัน เขาใช้ดาบวิเศษเหล็กไหลแทงเข้าไปที่คองูยักษ์กลายพันธุ์ก่อนที่มันจะตายงูยักษ์ได้สะบัดหัวชนพรานยอดจนตัวเขาลอยตกจากหน้าผาโชคดีที่ข้างล่างหน้าผาเป็นแม่น้ำมีคนพบพรานยอดนอนหมดสติอยู่ริมฝั่งแม่น้ำใกล้หมู่บ้าน เรื่องราวเกี่ยวกับหุบเขากินคนถูกถ่ายทอดจากคำบอกเล่าของพรานยอดพรานยอดกลายเป็นตำนานของหุบเขากินคนถึงแม้งูยักษ์ได้ตายไปแล้วแต่ก็ยังมีสัตว์ประหลาดอีกมากมายในหุบเขากินคน แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาหาพรานยอดที่บ้าน พรานยอดอยู่ไหมครับ พวกเราเป็นนักวิจัย ต้องการให้พรานยอดช่วยนำทางไปหุบเขากินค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 น
กดติดตามกดถูกใจให้เราด้วยแล้วพบกันใหม่ ฮ่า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 